สวัสดีจ้าพี่น้องเจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้พามากินขนมจีนจ้าทุกคนขนมจีนน้ำยา อืดหมดแล้วกว่าจะได้กิน ใส่ผักกาดดองโอ้โหเต็มชามเลยทุกคน ผักกาดดองแก้ม มาจ้าทุกคนคำแรกมากินด้วยกันจ้า อร่อยอร่อย ใส่พริกโดดลงไปด้วย เนี่ยไม่กล้าเคี้ยวเดี๋ยวลูก ลูกเขาจะกินไงเดี๋ยวลูกบ่นว่าไม่เผ็ดอีก เมื่อวานบอกแม่ทำขนมจีน ให้หนูกินหน่อยหนูอยากกินเขาว่า แล้วบอกโอเค วันนี้แม่ก็เลยทำให้น้ำยากะทิเลยทุกคน ใช้กะทิกระป๋องนึง ใส่ผักกาดเยอะๆอร่อย เปรี้ยวๆ ไปร้านไทยมาเอาขนมจีนมาเป็นสิบสิบห่อเลยทุกคน หมดไปสามร้อยห้าสิบออยเลย ซื้อ ทั้งข้าว ข้าวไทยหอมมะลิกับข้าวเหนียว อย่างละ ข้าวเหนียวเอาอย่าง ห้าโลมา ข้าวก็เอากระสอบใหญ่มาไว้กินนานสองสามเดือนนั่นแหละทุกคน กินหมดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเยอะเลยเนี่ยอร่อยทุกคนมัน อร่อยกะทิ ลูกโดด ไม่กล้าเคี้ยวกลัวเผ็ด ใส่ลงไปว่าหักหักหักใส่อันสีแดงอันสีเขียวก็ใส่เป็นลูกโดด เอามะเขือมาครึ่งกิโล วันนั้นทำซุปมะเขือไปหนนึงแล้ว ไม่ได้ถ่ายคลิป ขี้เกียจ ทำน้ำยาก็ไม่ได้ถ่าย ก็เลยมานั่งกินดีกว่า เดี๋ยวต้องไปทำงาน นี่กับมะเขือก็เข้ากันดีนะ มะเขือ เม็ดมันยังไม่แก่มาก กำลังหวานหวาน ป้าเพนไม่ได้ทำบ่อยน้ำยากะทิ นานทีนึง จะทำก็น้ำยาป่าใส่ลูกชิ้นแบบนั้นน่ะ ให้ลูกเขาจะกินน้ำใส่โคโคนุทด้วยเขาว่า ป้าเพนก็เลยต้อง ทำให้ลูก ความจริงไม่อยากใส่กะทิเลยกินไม่ไม่ใส่กะทิก็อร่อยถ้าใส่กะทิมันจะมันน่ะทุกคน ใส่หมดกระป๋องเลยสี่ร้อยกรัม ได้ครึ่งหม้อ ปลากระป๋องกระป๋องหนึ่ง ลูกชิ้นสองห่อ โขลกกับน้ำยากะทิ สำเร็จนะทุกคน พริก พริกก็เคี้ยวได้สบายป้าเพนไม่เอาอะเผ็ด กินเผ็ดกว่าแม่ ลูกโดด ตักถูกลูกโดดมาเยอะเลย มันก็อร่อยนะทุกคนเลย จะใส่กุ้งด้วยแล้วเกลียดเอาไม่ใส่ ชิ้นอย่างเดียวก็พอ มะเขืออินเดียมัน มัน อ่อนดิ ร้านอินเดียไปซื้อร้านไทยอ่ะ ทุกคนแต่มะเขือไทยไม่มี ถ้าไปร้านเวียดนามจะมีมะเขือไทย มีข่ามีเขือ อืมลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา ซื้อลูกชิ้นมาสิบกว่าห่อ ลูกชิ้นปลา น่าเลยแพงไปร้านไทย กุ้งมาถุงนึงแล้วก็ ปลาหมึกแล้วก็ถุงนึงแล้วก็หอยถุงนึง หอยแล้วก็ได้ปลาสลิดมาที่ ที่ถ่ายลงอ่ะ อยากกินปลาเค็มที่ไทยอ่ะ ปลาเค็มปลาแดดเดียว อยากกิน แล้วไปไทยว่าจะเอามันด้วยไม่รู้เอามาได้หรือเปล่าเนาะ โทษแล้วก็แพ็ค หลายๆแพ็คไม่รู้จะเอามาผ่านเปล่าไม่รู้ ถ้าไม่เจอตรวจมันก็โชคดีไป อร่อย สั่งน้องสาวแกะมะขามเปียกมาสักสามกิโลสองกิโลสามกิโลเนี่ยเอามาด้วย ตอนนี้มันง่ายมะขามแห้ง มันก็แกะมะขามขายกัน น้องสาวประเพณแกะ บอกหลานนะช่วยแม่ แกะมะขามไว้ให้ป้าสักสองสามกิโล อิ่ม หมดเลยเนี่ย อร่อย น้ำยากะทิ มะเขือเขาก็อ่อนดี ใกล้หมดแล้ว ทุกคน เอาคลิปจะคลิปจะยาวไป เอาแทะกินหมด กินตอนเที่ยงหรือตอนเย็นกินอีกรอบ กลับจากทำงานหกโมง หกโมงกินอีกรอบ กลับจากทำงานก็ประมาณห้าโมงมาถึงบ้านห้าโมงครึ่ง ลูกชิ้น อร่อยทุกคน เกลี้ยงตับ โอเคนะทุกคน วันนี้ป้าแพนพามากินขนมจีน จะได้อร่อยกันทั่วหน้าจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย Thank you my friend see you next time สวัสดีจ้า